Yuki&Ryuu Wallet Yuki&Riko Wallet วิธีทำเหมือนกันค่ะ อุปกรณ์ในชุดคิทของ PINN ค่ะ วางซับในด้านผิดหงายขึ้น วางใยบุทับลงไป แนวยึดให้ติดกันจากกึ่งกลางแนวตั้งและกึ่งกลางแนวนอนออกไปด้านข้างทีละข้าง จนทั่วทั้งผืนค่ะ เนาชิ้น A ให้ติดทางด้านขวาหงายด้านถูกขึ้น ประกบชิ้น B ด้านถูกลงไปให้ขอบด้านซ้ายเสมอกัน ขีดแนวเย็บ 0.5 เซนติเมตร แนวยึดไว้แล้วเย็บให้ติดกันตามแนวที่ขีดไว้ พลิกด้านถูกออก แนวยึดไว้เพื่อกันไม่ให้เคลื่อนนะคะ เพื่อความสะดวกสวยงามแนะนำให้ใช้ตีนผี walking foot ค่ะ Quilt ที่รอยต่อผ้าระหว่างชิ้น A และ B ขีดแนว Quilt ที่ชิ้น A ด้วยปากกาลอกลายชนิดลบออกได้ด้วยน้ำ เป็นเส้นเฉียง 45 องศาห่างกันเส้นละ 2 เซนติเมตร เว้นตรงลาย Riko and Ryu หากมีตีนผี Open Toe แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ตีนผีตัวนี้ค่ะ เพื่อ Quilt รอบๆลาย Riko and Ryu เพราะจะสามารถมองเห็นได้อย่างสะดวกขณะที่ Quilt ค่ะ สำหรับในส่วนการ Quilt ที่เป็นเส้นตรง แนะนำให้ใช้ตีนผี walking foot นะคะ จะสะดวกและชิ้นงานจะสวยงามค่ะ Quilt ตามแนวบนชิ้น A ที่ขีดไว้ วัดขนาดที่ชิ้น B ตาม pattern กว้าง 1.5 เซนติเมตร แนวตะเข็บเย็บ 0.5 เซนติเมตร ขีดเส้นไว้ค่ะ ตัดส่วนเกินออก ประกบชิ้น C ด้านถูกลงไปให้ขอบด้านซ้ายเสมอกัน ขีดแนวเส้นตะเข็บเย็บ 0.5 เซนติเมตร แนวยึดไว้กันเคลื่อน เย็บให้ติดกันตามแนวที่ขีดไว้ กางด้านถูกออก ขีดแนว Quilt เป็นเส้นเฉียง 45 องศาห่างกันเส้นละ 2 เซนติเมตร เหมือนชิ้น A นะคะ หากชอบแบบตาราง ให้ขีดเส้นเฉียงอีกด้านหนึ่งทับกัน โดยให้เฉียง 45 องศาห่างกันเส้นละ 2 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ Quilt เป็นเส้นตรงที่แนวต่อผ้าระหว่างชิ้น B และชิ้น C ก่อน แล้ว Quilt ที่ชิ้น C ตามแนวที่ขีดไว้ค่ะ วัด pattern ชิ้น C กว้าง 9.5 เซนติเมตร ขีดแนวตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร ตัดผ้าส่วนที่เกินออก ประกบด้านถูกของชิ้น D ลงไปให้ขอบซ้ายเสมอกัน เนาแล้วเย็บให้ติดกัน กางด้านถูกออก เนายึดไว้ นำชิ้น E ด้านถูกประกบลงไปให้ขอบด้านซ้ายเสมอกัน เนายึด เย็บแล้ว Quilt เช่นเดียวกับชิ้น C ค่ะ วาด pattern ตัวกระเป๋าโดยวาด pattern ลงบน template ก่อนนะคะ ตัดตามแนวที่วาดไม่เผื่อตะเข็บ ทำชิ้นช่องใส่บัตร วางผ้ากาวด้านมันวาวหงายขึ้น วางผ้าด้านผิดทับลงไป รีดให้ติดกันด้วยไฟปานกลาง วาด pattern ขนาด 14 x 8 เซนติเมตร เผื่อตะเข็บด้านบนและล่าง 0.7 เซนติเมตร ไม่เผื่อตะเข็บด้านข้างค่ะ เราจะทำทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ โดยวาดแพทเทิร์นต่อกันเลย ตัดตามแนวที่วาด จะได้ทั้งหมด 6 ชิ้น พับทบครึ่งตามแนวยาวให้ด้านถูกอยู่ข้างใน เย็บให้ติดกันตามแนวตะเข็บที่ขีดไว้ กลับด้านถูกออก รีดหรือกรีดให้เรียบ ทำเหมือนกันทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ชิ้นที่ 1 2 4 และ 5 วัดขึ้นมาจากแนวตะเข็บ 2.5 เซนติเมตร ขีดเส้นไว้ มาที่ตัวกระเป๋าด้านซับในค่ะ วัดจากแนว Quilt ด้านขวาของชิ้น B มา 3 เซนติเมตร ขีดเส้นไว้ เป็นตำแหน่งของชิ้นช่องบัตรชิ้นที่ 1 วัดจากขอบของชิ้น E เข้ามา 3 เซนติเมตร ขีดเส้นไว้ เป็นตำแหน่งของชิ้นช่องบัตรชิ้นที่ 4 ค่ะ นำชิ้นที่ 1 มาวางที่เส้นแรกที่ขีดไว้ ให้ตะเข็บอยู่ทางขวา เนายึดไว้ก่อน แล้วสอยตรงส่วนตะเข็บให้ติดกับซับในตลอดแนวค่ะ นำชิ้นที่ 2 มาวางทับให้ตรงตามแนวที่ขีดไว้ ให้ตะเข็บอยู่ทางขวานะคะ เนายึดไว้ก่อน แล้วสอยให้ติดกับซับในตลอดแนว นำชิ้นที่ 3 มาวางทับตามแนวที่ขีดไว้ ให้ตะเข็บอยู่ทางด้านขวา เนายึดไว้ก่อน แล้วสอยให้ติดกันตลอดแนว นำชิ้นที่ 4 มาวางตรงแนวที่ขีดไว้ที่ชิ้น E เนายึดแล้วสอยเช่นเดียวกันค่ะ นำชิ้นที่ 5 มาวางทับตามตำแหน่ง สอยให้ติดกัน ชิ้นที่ 6 ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ วางตามตำแหน่ง เนาแล้วสอยให้ติดกัน พับขอบผ้ากุ้นเข้ามาเล็กน้อย นำไปวางบนตัวกระเป๋าด้านถูกให้ขอบผ้าเสมอกัน เนาให้ติดกับตัวกระเป๋าโดยรอบ ให้ส่วนปลายเหลื่อมทับกันเล็กน้อย แล้วตัดส่วนที่เหลือออกค่ะ เย็บให้ติดกันโดยรอบตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร พับตลบผ้ากุ้นไปที่ด้านซับใน สอยให้ติดกับซับในโดยรอบ วัดกึ่งกลางชิ้น C แล้ววัดจากขอบผ้ากุ้นด้านนอกเข้ามา 3 เซนติเมตร เป็นตำแหน่งสอยป้ายตกแต่ง พับขอบซ้ายขวาของป้ายตกแต่งเข้าด้านใน เนายึดไว้ตามตำแหน่ง แล้วสอยป้ายโดยรอบให้ติดกับชิ้น C ค่ะ ดึงไหมปักออกมา 1 เส้นเล็กจาก 6 เส้นเล็ก ด้นถี่ๆเป็นเส้นประรอบๆป้ายค่ะ รีดผ้ากาวด้านมันวาวติดที่ด้านผิดของชิ้นช่องกลาง ชิ้นช่องซิป ชิ้นบานพับ ทำชิ้นช่องกลาง 2 ชิ้น โดยวาดแพทเทิร์นขนาด 12.5 คูณ 16 เซนติเมตร ต่อกัน 2 ชิ้น ขีดแนวเผื่อตะเข็บเย็บ ด้านบนและล่าง 0.7 เซนติเมตร ตัดตามแนวที่วาด พับทบครึ่งให้ด้านถูกอยู่ด้านใน เย็บให้ติดกันตามแนวที่ขีดไว้ กลับด้านถูกออก รีดหรือกรีดให้เรียบ พักไว้ก่อนค่ะ มาที่ชิ้นช่องซิป วาดแพทเทิร์นขนาด 12.5 คูณ 16 เซนติเมตร วาดแนวเผื่อตะเข็บเฉพาะด้านบนและล่าง 0.7 เซนติเมตร วาดแพทเทิร์น 2 ชิ้นนะคะ ตัดตามแนวที่วาด ประกบด้านถูกกับซิปด้านถูก ให้ขอบผ้าเสมอกันแบบนี้ค่ะ แล้วนำอีกชิ้นมาประกบด้านถูกกับซิปด้านผิด จัดให้ขอบบนเสมอกัน แนวยึดไว้ เย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร หากใช้ตีนผีติดซิปจะสะดวกมากค่ะ เพราะเมื่อเย็บจนถึงหัวซิปแล้วเราก็เลื่อนหัวซิปขึ้น แล้วก็เย็บต่อได้ตามปกติค่ะ พลิกด้านถูกออก เย็บกดขอบตะเข็บ 2 มิลลิเมตร พับขอบผ้าขึ้นมาประกบด้านถูกกับซิปอีกด้าน ให้ขอบบนและกึ่งกลางตรงกัน พับขอบผ้าอีกด้านที่เหลือขึ้นมาประกบกับซิปด้านผิด ให้ขอบบนและกึ่งกลางตรงกัน เย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร หากใช้ตีนผีติดซิปจะสะดวกในการเย็บมากค่ะ กลับด้านถูกออกแล้วเย็บกดขอบตะเข็บ 2 มิลลิเมตร พักไว้ก่อนนะคะ มาทำชิ้นบานพับโดยวาดแพทเทิร์นขนาด 17 คูณ 16 เซนติเมตรที่ด้านผ้ากาว วาด 2 ชิ้นต่อกันนะคะ วาดแนวตัดผ้าเผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนติเมตร ตัดตามแนวที่วาด พับทบครึ่งด้าน 17 เซนติเมตร ให้ด้านถูกอยู่ข้างใน เย็บให้ติดกันตามแนวที่วาด เป็นช่องกลับผ้าตรงกลางด้านบน เล็มมุม กลับด้านถูกออก จัดแต่งให้สวยงาม พับช่องกลับผ้าเข้าด้านใน สอยปิดช่องกลับผ้า ทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้นนะคะ ขีดตำแหน่งกึ่งกลาง แล้วขีดเส้น 1 เซนติเมตร ครอบแนวกึ่งกลาง ตรงนี้จะเป็นแนวเย็บหนีบติดกับช่องซิปค่ะ วัดออกไปข้างละ 3.5 เซนติเมตร ขีดเส้นไว้ค่ะ ปากกาที่ใช้เราจะใช้ปากกาลอกลายชนิดลบออกได้ด้วยน้ำนะคะ ขีดเส้นออกไปอีกข้างละ1เซนติเมตร ตรงส่วน1เซนนี้จะเป็นตำแหน่งเย็บหนีบกับชิ้นช่องกลางค่ะ บานพับอีก1ชิ้นก็ขีดในตำแหน่งเดียวกันนะคะ เรามาเริ่มประกอบกันค่ะ เริ่มจากชิ้นช่องกลางชิ้นที่1กับชิ้นบานพับ พลิกด้านที่เราขีดเส้นออก วางให้สันของชิ้นช่องกลางอยู่กึ่งกลางช่อง1เซนช่องซ้ายสุดแล้วเนายึดให้ติดกันตลอดแนวค่ะ นำขอบที่เหลือของชิ้นช่องมาวางที่กึ่งกลางช่อง1เซนติเมตรทางขวาของชิ้นบานพับอีกชิ้นนะคะ หนีบไว้แล้วเนายึดให้ติดกันตลอดแนว ต่อไปนะคะ ให้นำชิ้นช่องซิปมาเนาติดที่ช่อง1เซนติเมตรตรงกลางของบานพับทั้ง2ชิ้น โดยต้องให้อยู่กึ่งกลางช่อง1เซนติเมตรนะคะ อีกข้างก็เนาติดด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ นำชิ้นช่องอีกชิ้นมาเนาติด ด้วยวิธีการเดียวกัน ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเย็บให้ติดกันตามแนวเส้นที่เราขีดไว้ พับขอบบานพับให้เสมอกับด้านข้าง แบบนี้ค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ นำมาวางที่ตำแหน่งบนชิ้น B ให้ชิ้นช่องซิปอยู่ตรงกลางชิ้น B แล้วสอยขอบบานพับให้ติดกับซับในตรงขอบผ้ากุลด้านในค่ะ สอยให้ติดกันตลอดแนว กางบานพับออกให้ช่องซิปอยู่บนชิ้น B สอยบานพับอีกข้างให้ติดกับตัวกระเป๋าตลอดแนว ที่บานพับอีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่หัวซิป ขีดกึ่งกลางที่ชิ้น A ด้านซับใน เย็บกระดุมแม่เหล็กตัวผู้ติดให้ชิดกับขอบผ้ากุ้น วัดที่กึ่งกลางชิ้น E แล้ววัดจากขอบผ้ากุ้นเข้าไป 7.5 เซนติเมตร เป็นตำแหน่งกึ่งกลางกระดุมเย็บติดให้เรียบร้อย Yuki&Ryuu Wallet เสร็จแล้วค่ะ